ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ลุงพลป้าแตน โร่พบศิระ ขอความเป็นธรรม ร้องโดนสื่อคุกคาม นำเสนอบิดเบือน ลุงพลป้าแตนแห่งบ้านกกอก โร่พบศิระ ประธานกมธ.กฎหมาย วอนขอความเป็นธรรม ร้องโดนสื่อคุกคามนำเสนอข้อมูลบิดเบือน ทำครอบครัวเดือดร้อน เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่รัฐสภา นายศิระเจนจาคะ สสกรุงเทพมหานคร พรรคพลังประชารัฐ ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ หรือกมธ.การกฎหมาย การยุติธรรม และสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎร รับเรื่องร้องเรียนจากลุงพลป้าแตน บ้านกกอก หรือนายชัยพลวิภา และนางสมพรหลาโพ เพื่อขอความเป็นธรรม กรณีสื่อมวลชน นำเสนอข่าวคุกคาม สิทธิมนุษยชน และมีการนำเสนอข้อมูลที่บิดเบือน ข้อเท็จจริง จนทำให้นายชัยพล และครอบครัวได้รับความเดือดร้อน จึงต้องมาร้องขอความอนุเคราะห์ และความเป็นธรรมต่อกรรมาธิการให้ช่วยให้ความเป็นธรรม ด้านนายศิระกล่าวว่าจะรับเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมาธิการเพื่อพิจารณาหาข้อเท็จจริง และให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายต่อไป ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ จากทางเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ ไม้อาราง เป็นไม้อะไร ไม่มีใครรู้จัก แต่ถูกจัดเป็นไม้หวงห้ามประเภทก แต่ดันไปขึ้นที่ข้างบ้านลุงพล เลยเป็นเรื่องเป็นราว ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นไม้กระถินป่า แต่เมื่อตำรวจนำไปพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ ผลกลายเป็นไม้อาราง ซึ่งใครจะตัดต้องได้รับอนุญาตตามกฎหมายป่าไม้ก่อน การตัดไม้ถือว่าเป็นการทำไม้ และการทำไม้หวงห้ามประเภทก ถ้าใครทำโดยไม่ได้รับอนุญาต ถือว่าเป็นความผิดตามพรบป่าไม้ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มาตรา เจ็ดสิบสาม ระวางโทษ จำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ดีนะที่ไม่เป็นไม้หวงห้ามประเภทขอ โทษจำคุกถึง ยี่สิบ ปีเลย งานนี้เหล่ายูทูบเบอร์ที่ถูกหางเลข ถ้ารับสารภาพศาลคงรอลงอาญา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คงถูกปรับหลักหมื่น ถ้าสิบกว่าคนก็น่าจะเป็นแสน แสนสาหัสเลยงานนี้ แต่ถ้าสู้คดี ถ้าชนะก็ลอยตัวไป ถ้าแพ้ศาลก็คงลงอาญาให้ แต่ค่าปรับคงสูงขึ้นอีกเท่าตัว เพราะศาลคงไม่ลดโทษให้กึ่งหนึ่งฐานสู้คดี งานนี้เลยตัดสินใจยาก ขึ้นศาลสู้คดีก็เหนื่อยแล้ว แต่ต้องเดินทางมาขึ้นศาลอาญากรุงเทพคงเหนื่อยยิ่งขึ้น น่าจะขอศาลโอนคดีไปที่มุกดาหารได้ เพราะมูลคดีเกิดที่มุกดาหาร เรื่องโอนคดีนี้ให้ปรึกษาทนายที่แต่งตั้งตามกฎหมายนะครับ ว่าจะทำอย่างไร ตัวทนายผู้เขียนไม่เก่งเรื่องโอนคดีครับ เท่าที่มองทนายที่เหมาะสมกับคดีนี้คือท่านทนายสมเกียรติ และท่านทนายรัชพล คนหนึ่งอยู่กรุงเทพคนหนึ่งอยู่พื้นที่จึงเหมาะสมที่สุด ไม่รู้ว่าวันที่ลุงพลไปประกันตัวที่สภ.กกตูม โดนคดีบุกรุกแผ้วถางป่า หรือคดีไม้มะค่าแต้ ที่เข้าใจว่าเป็นไม้ตะเคียน แต่คงไม่เกี่ยวกับคดีตัดไม้อาราง งั้นที่มีข่าวว่าตำรวจไปหาลุงพลที่บ้านในวันที่ หก เมษายน หกสี่ คงไปส่งหมายคดีตัดไม้อารางแน่เลย งั้นลุงพลที่มีข่าวจะมาเป็นเพื่อนช่างพง คงมาสองสถานะ สถานะแรกผู้ต้องหา สถานะสองเพื่อนผู้ต้องหา โชคดีลุงพลกับผู้ต้องหาทุกคนครับ ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล อังคารที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ป่าตอง ความคืบหน้าล่าสุด ดราม่าหมอปลา คุณน้ำฟ้า และปูมหามุนี นายชัยรัตน์ยอดพรหมหรือปูมหามุนี ยินยอมให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ตรวจหาสารเสพติดในร่างกายทั้งสี่ชนิดได้แก่ ยาบ้า ยาอี ยาเค และกัญชา ซึ่งผลการตรวจสารไม่พบสารในตัว เจ้าตัวได้บอกหลังจากตรวจสารเสพติดเรียบร้อยแล้วว่า หลังจากนี้จะเตรียมแจ้งความฟ้องกลับคุณน้ำฟ้า เนื่องจากคุณน้ำฟ้าลงบันทึกประจำวันว่าตนเองมีสารเสพติดในร่างกาย ทำให้ตนเสื่อมเสียชื่อเสียง ส่วนเงินจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทที่ยืมมานั้น ขอยืนยันว่าจะคืนให้ภายในวันนี้ทั้งหมด โดยที่ตนไลฟ์สดด่าคนและคุณน้ำฟ้ากับหมอปลาเข้าใจว่าถูกด่านั้น ขอยืนยันว่าไม่พูดลอยๆ อีกทั้งตนยังเป็นบุคคลสาธารณะที่มีคนติดตามมาก ที่ตนพูดไปทั้งหมดนั้นเป็นการแสดง หลังจากนั้นตำรวจได้มีการเรียกตัวคุณน้ำฟ้าเข้าไปเคลียร์ใจกับปูมหามุนี ในห้องสอบสวนปูมหามุนียินยอมที่จะโอนเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทที่ยืมจากคุณน้ำฟ้าคืน ส่วนเรื่องที่มีการไลฟ์สดด่าก็ได้กล่าวขอโทษพร้อมยืนยันว่าหลังจากนี้จะไม่มีการไลฟ์พาดพิงหมอปลากับคุณน้ำฟ้าอีกแล้ว จากนั้นปูมหามุนีได้ไหว้ขอโทษคุณน้ำฟ้า มีการหยอกล้อกัน ซึ่งปูมหามุนีได้บอกให้คุณน้ำฟ้า ตีหัวตัวเองถือเป็นการไถ่โทษ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พาตัวปู่มหามุนีออกมานอกสถานีตำรวจเพื่อจะ ส่งกลับบ้านแต่เกิดเหตุวุ่นวายเมื่อยูทูบเบอร์รายหนึ่ง ที่เคยมีปัญหากับปู่มหามุนีได้เข้าไปชี้หน้าและด่าทอจนทำให้เกิดเหตุการณ์ชุลมุนปู่มหามุนีได้ป้องกันตัวเองโดยการ ยกเท้าถีบอีกฝ่ายจนเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเข้ามาจับทั้งคู่แยกออกจากกัน และนำตัวปู่มหามุนีกลับเข้าไปสงบสติอารมณ์ในห้องสอบสวนอีกครั้งในเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาภายหลังจากที่นำตัวปู่มหามุนีกลับไปยังห้องสอบสวนและเหตุการณ์หน้าโรงพักสงบลงเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้พาตัวปู่มหามุนีและภรรยากลับไปที่บ้านความคืบหน้าล่าสุดดราม่าหมอปลากับปู่มหามุนี ส่วนสาเหตุที่ปู่มหามุนีออกมาไลฟ์สดด่าทอหมอปลากับคุณน้ำฟ้า คุณน้ำฟ้าคาดว่าน่าจะเกิดจากสามสาเหตุคือตนไม่ยินยอมให้ปู่มหามุนียืมเงินต่อปู่มหามุนีอยู่คนละฝ่ายกับตนเกี่ยวบ้านกกอกเนื่องจากตนกับหมอปลาตัดสัมพันธ์กับลุงพลและเขาต้องการเรียกยอดวิว ยอดไลค์ยอดแชร์ในโลกโซเชียลทั้งนี้ตนไม่อยากให้ปู่มหามุนีทำแบบนี้กับใครอีก หากอีกฝ่ายป่วยตนก็อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจพาอีกฝ่ายไปรักษา และตนอยากได้เงินคืนเพราะจะเอาไปทำบุญ หลังจากลงบันทึกประจำวันคุณน้ำฟ้าพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ตลิ่งชันและสื่อมวลชนได้เดินทางไปที่บ้านปู่มหามุนีซอยบรมราชชนนี ยี่สิบ แต่ปรากฏว่าอีกฝ่ายไม่ยอมออกมาพบทีมข่าวได้โทรศัพท์ไปหาปู่มหามุนีเจ้าตัวบอกว่าอยู่บ้านขอให้รอหน่อย อยู่กับผู้การกำลังเข้าบ้านซึ่งทำให้ผู้สื่อข่าวงงเป็นอย่างมากเนื่องจากอีกฝ่ายบอกว่าอยู่บ้านแต่กำลังเข้ามาที่บ้านจากนั้นปักหลักรอปู่มหามุนีประมาณหนึ่งชั่วโมงปู่มหามุนี ปีนออกทางกำแพงหลังบ้านข้ามไปยังกำแพง บ้านอีกหลังอ้างว่ากลัวว่าจะถูกทำร้ายเพราะมีคนมารอที่บ้านจำนวนมากแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยืนอยู่หน้าปากซอยได้ทำการสกัดไว้ควบคุมตัวแล้วพามายังสถานีตำรวจได้สำเร็จ